สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องป้าทิพย์สวิตเซอร์แลนด์พามา ดูเตรียมอาหาร บ้านเพื่อนค่ะ วันนี้นัดกันรวมกันหลายคนมาทานอาหารไทยด้วยกัน นานๆจะเจอกันทีค่ะ เตรียมอาหารหลายอย่างเลยค่ะ มีปลาทอด ปลาทอดแล้วก็ อันนี้ส้มตำอันนี้ส้มตำอันนี้อันนี้แบบเผ็ดเลยค่ะ แบบเผ็ดจี๊ดๆเลย มีกุ้งด้วยนะคะ มีกุ้ง แล้วก็มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มปลา จะน้ำเอ่อจิ้มปลา แล้วก็ทานกับผักค่ะ มีหลายอย่างค่ะ ที่เห็นรวมๆที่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 ทำอันนี้อันอันนี้คือไม่เผ็ดค่ะ อันนี้แบบเผ็ด แบบเผ็ดกับไม่เผ็ด เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็มียำ ยำแหนมค่ะ ยำแหนมน่าทานมาก ใบชะพูนี่ก็ปลูกเองนะคะ มาจากเยอรมันเลยค่ะ กุ้งค่ะ กุ้งลวกน่าทานมากๆเลย มีขนมจีนด้วยค่ะ ขนมจีนผัก เตรียมผัก ไว้ห่อปลา อันนี้น้ำจิ้มค่ะ อันนี้รวมๆแล้วก็ห่อปลา น่าอร่อย อร่อยจริงๆค่ะวันนี้ มีส้มตำ มีน้ำจิ้ม มีกุ้ง มีปลา นี่ค่ะทั้งหมด ทานไม่หมดแน่นอนเลย <laughs> น่าทานทั้งนั้นเลย นานๆพบปะ เพื่อนฝูง อิ่มท้องไว้ก่อนนะคะ อาหารสุดยอดมากเลยอาหารไทย นี่ค่ะ เตรียม เตรียมลุยเลย อันนี้มาไกลค่ะ ถ้วยนี้มาจากเยอรมันเลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ใบชะพูจากเยอรมัน นี่ค่ะ มีหลายอย่างเลย อ่ะลุยกันเลยค่ะ ลุยเลย อร่อยมากๆเลย ผักล้างอย่างสะอาดเลยค่ะ วันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ มีความสุขที่ได้ทานอาหารกับเพื่อนๆ